เฮ้ย เดี๋ยวปีกพัง เฮ้ยปีกพัง เลี้ยวไม่ไปเนี่ย เลี้ยวไม่ไปเลย ชิบหายโอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาทำการลงชุดไฟของเครื่องบินตัวนี้นะครับโดยสเปคชุดไฟนะครับผมจะใช้ มอเตอร์ขนาด 2814 นะครับ 1,400 kV ซึ่งเป็นขนาดมอเตอร์ที่ผมใช้อยู่ตลอดนะฮะเซอร์โวจำนวน 3 ตัวนะครับโดย 1 ตัวเนี่ยจะใช้ดึง aileron นะฮะอีก 2 ตัวจะใช้ดึง elevator แล้วก็ pan หางดิ่งนะครับผม speed control นะครับขนาด 40 แอมป์ตัวนี้เหมือนจะพังนะแต่มันยังไม่พังนะครับผมฉีกออกเพราะว่าสายไอ้ตัวนี้มันขาดนะครับเอาออกมาบัดกรีใหม่ ลวดคันชักนะครับจริงๆลวดตัวนี้ขนาด 2 มิลลิเมตรแต่จริงๆใช้ลวดขนาด 1.5 มิลก็ได้นะสำหรับบริเวณตรงปลายลวดนะครับก็ดัดให้มันเป็นรูปตัว Z แบบนี้ฮะ control horn นะฮะ2ตัว ก่อนอื่นนะครับผมจะทำการลงเซอร์โวที่บริเวณปีกก็มาดูว่าผมจะทำยังไง แล้วผมจะฝังเซอร์โวไว้ตรงบริเวณเนี้ย ลองเอาเซอร์โววางใส่ดูนะฮะ นี่ครับใส่เข้าไปแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะ อันนี้คือหลอดดูดนมนะฮะ พอเราฝังไอ้ลวดลงไปแล้วมันก็จะมีลักษณะแบบนี้นะแล้วเราก็มาใส่ไอ้ลวดคันชักกับไอ้ตัวมอเตอร์นะฮะ เรียบร้อยนะครับสำหรับบริเวณปีกก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะฮะ ต่อไปเรามาดูตรงบริเวณแผนหางกันบ้างนะฮะ แผนหางนี้ผมจะฝังเซอร์โวไว้ภายในกล่องตรงนี้นะฮะภายในลำตัวตรงนี้ พอติดไปแล้วก็จะได้เซอร์โวที่อยู่ภายในตัวเครื่องบินมีลักษณะแบบนี้นะอยู่คู่กัน2อันนะฮะหลังจากนั้นก็เราจะเอาลวดนะฮะมาถักตั้งแต่บริเวณหางเนี่ยจนไปถึงบริเวณเซอร์โว เนี่ยนะฮะพอเราเอาลวดมาทาบแล้วก็ดัดลวดให้มันงอๆตามลักษณะของเนี่ยมันก็จะไปตัดกับไอ้เซอร์โวพอดีนะฮะ ผมก็ทำการเปิดช่องตรงนี้นะเพื่อที่จะเอาลวดใส่เข้าไปข้างใน เมื่อร้อยลวดเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะก็ลวดข้างหลังก็จะโผล่ขึ้นมาจากตรงนี้ ส่วนลวดตรงท้องเอ้ยไม่ใช่ด้านข้างนะฮะก็จะโผล่ออกมาจากบริเวณตรงนี้นะฮะแล้วก็ร้อยมาถึงเซอร์โวที่อยู่ข้างในเหมือนกันนะฮะต่อไปนะครับเรามาทำการใส่ control horn โอเคครับตอนนี้ก็ใส่เซอร์โวแล้วก็ติด control horn ที่บริเวณหางเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวลองมาทดสอบไอ้ชุดไฟบริเวณนี้ดูนะครับ นี่ฮะ ทำงานได้เป็นปกติเลยครับ ทีนี้มาดูตรงหางดิ่งบ้างฮะ ก็ทำงานได้เป็นปกตินะครับ ต่อไปนะทำการติดมอเตอร์กันนะครับ แต่ก่อนที่จะติดมอเตอร์เนี่ยเราต้องเปิดตรงนี้ออกก่อน โอเคครับ ตอนนี้ก็กรีดแล้ว เนื่องจากว่าเราติดเทปใยสับปะรดฝั่งนี้นะฮะเนี่ย ผมติดไว้ตั้งแต่ตอนลงสีเครื่องบินนะครับ เราก็เลยต้องมากรีดฝั่งนี้ นี่ครับ ต่อไปเอามอเตอร์กับ speed มาต่อเข้าด้วยกันนะครับ โดยสายกลางของ speed เนี่ยนะฮะก็ต่อเข้ากับสายสีเหลืองหรือสายกลางของมอเตอร์นะครับ แล้วอีก 2 อันนะครับ สีดำกับสีแดงก็เสียบอันไหนก็ได้ครับ เสียบไปก่อน ส่วนตัวนี้เสียบเข้ากับ receive นะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่ได้ถือ receive ขึ้นมาด้วยนะฮะ ก็เลยจะลองเอาเสียบกับ servo tester ก่อนนะฮะ แล้วก็จะลองเสียบแบตเตอรี่ดูนะครับ โอเคนะครับ ไฟเข้า ผมจะลองเร่งโดยการหมุน servo tester ดูนะครับ ตอนนี้ลมมันออกด้านหน้านะครับ แสดงว่าเราเสียบสายตัวนี้นะครับ สีแดงกับสีดำเนี่ยผิดฝั่งนะฮะก็แค่สลับสายสีดำกับสีแดงนะฮะ ตอนนี้ผมสลับสายเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาลอง test ดูอีกทีนึงนะฮะ ผมจะหมุนเลยนะครับ ก็เก็บเข้าไปก่อนนะฮะ แล้วก็ปิดไว้ เหลืออีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ ใส่ล้อนะครับ วิธีใส่ก็เนี่ยนะ มันเป็นล้อสำเร็จรูปที่ผมซื้อมาราคา100 กว่าบาทนะครับ ก็เอามาวางแล้วก็ใส่ไปเลยนะฮะ ในส่วนของล้อข้างหลังตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นชุดมาแบบนี้ ราคาประมาณ100หรือ50 บาทนี่แหละครับ ผมจำไม่ได้ ก็จะเอาไปติดที่ข้างหลังนะครับ ในที่สุดก็เรียบร้อยสักทีนะครับสำหรับเครื่องบินเทรนเนอร์ตัวนี้นะครับใช้เวลาทำนานมากเลยนะฮะติดล้อไปเรียบร้อยนะครับลงชุดมอเตอร์ไปเรียบร้อย ตรงหางนะครับติดเซอร์โวเรียบร้อยตรงปีกก็ติดเซอร์โวนะครับโดยเซอร์โวที่ปีกเนี่ยจะไม่ติด2ตัวแล้วจะติดตัวเดียวก็คือติดไว้ด้านท้องแบบนี้นะ ส่วนด้านในก็จะเป็นเซอร์โวที่เอาไว้ดึงหางดิ่งกับหางระดับนะครับส่วนด้านหลังนะฮะก็จะมีล้อเล็กๆอยู่เห็นไหมครับผมก็รอไม่ไหวแล้วครับอยากจะ first flight เต็มทีแล้วนะครับเดี๋ยวเราตัดภาพไปที่สนามบินกันเลยนะครับไป first flight กันเลยไปเลยโอเคครับตอนนี้ก็อยู่สนามแล้วนะครับผมก็เราเตรียมเครื่องเตรียมอะไรเรียบร้อยหมดแล้วรัดปีกรัดยางเสร็จหมดแล้วนะครับใบพัดนี้เราใช้ใบขนาด9x6นะฮะแล้วมันมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือไอ้ตรงฐานล้อตรงนี้มันน็อตมันขันไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะไม่รู้ว่าลงมาแล้วมันจะล้อแบะล้ออะไรหรือเปล่านะครับส่วนตรงเนี้ยผมฝังแม่เหล็กนะครับฝังไว้2จุดตรงนี้ด้วยเวลาปิดลงไปก็ไม่ต้องเอาอะไรรัดมันก็จะดูด แน่นพอดีนะครับผมก็มาดูการบินทดสอบกันนะครับว่าจะออกมาเป็นยังไงโอเคนะครับตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะฮะก็มาดูกันครับใส่แว่นก่อนแสบตา โอ้ลม โอ้ลม เฮ้ยเป็นแปลกๆวะ เดี๋ยวขึ้นไปชิมก่อนนะฮะ บินได้แล้วครับเดี๋ยวลอง low pass กัน แล้วตอนนี้เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ยปีกพัง เฮ้ยปีกพัง เลี้ยวไม่ไป
เอาแก้ปัญหาครับทีนี้
เฮ้ยเลี้ยวไม่ไปเลี้ยวหางเลี้ยวหางเนี่ยดู เนี่ย เลี้ยวไม่ไปเลย ชิบหาย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ต้องเลี้ยว rudder เอา โอ้ เป็นไปตามคาดครับเนี่ยฮะ เนี่ย มันเลี้ยวไม่ได้แล้วทีนี้ลมมันแรงด้วยต้องใช้หางเมื่อกี้ใช้หางเอาเดี๋ยวลองซ่อมดูอีกทีนึงนะครับไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรมาดูครับคือเมื่อกี้บินขึ้นไปแล้วทีนี้มันเลี้ยวปีกไม่ได้ฮะผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรแล้วมันก็ขัดอยู่ฝั่งเดียวแบบเนี้ยฮะแล้วผมต้องใช้หางเสือฮะเลี้ยวกลับมาแล้วแบบมันเจอลมด้วย <laughs> ลมเปลี่ยนทิศด้วยวันนี้แล้วปีกมันขัดอยู่อย่างเงี้ยแล้วมันเลี้ยวไปข้างเดียวอ่ะคือไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดจากอะไรนะฮะแต่ตอนนี้แก้ได้แล้วเดี๋ยวลองเสี่ยงตายดูอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูว่าบินอีกครั้งหนึ่งเนี่ยอาการมันจะยังค้างอยู่ไหมนะฮะปีกคือเสี่ยงมากเลยฮะบินแบบนี้ไปกันครับ สวยงามครับ แต่ว่ามันเป็นสะบัดสะบัดนิดนึงนะเหมือนแบบมอเตอร์มันเวลาเร่งแล้วมันจะไอเนี่ยนะฮะเดี๋ยวลอง low pass ดู โอเคครับสวยงามครับโอ้โห บินดีครับบินดี เนี่ยฮะเวลาเร่งแล้วมันจะกินซ้ายนิดนึงแสดงว่ามอเตอร์มันบิดนะฮะ ก็พยายามจะไม่เร่งมากนะเดี๋ยวลอง low pass อีกรอบนึงนะครับ เนื่องจากเครื่องบินมันหนักนะครับเวลาบิน low pass อะไรเนี่ยมันต้องมีความเร็วหน่อย และแน่นอนฮะเราต้องบินตีลังกาครับ <laughs> การทดสอบบินเครื่องบินนี่ไม่ตีลังกาไม่ได้ฮะ มาแล้วครับ invert มาแล้วคือเสี่ยงมากนะฮะถ้าเกิดปีกไปรอบนี้คือจบเลยนะครับ เนี่ยฮะโอ้โห ตีลังกา ตีลังกานิ่มกว่าไอ้บินปกติอีกเลย
ตอนมันค้างต้นไม้พี่เอายังไง
พลิกไปเรื่อยๆครับตอนนี้เขาเรียกว่าเช็คเซอร์โว เฮ้ยเลี้ยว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  โอเคนะครับนั่นก็เป็นวิดีโอการบินทดสอบของเครื่องบินตัวนี้นะครับบินดีใช้ได้เลยนะครับบินหงายท้องตีลังกาไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้นนอกจากว่าอาการตอนแรกที่เซอร์โวมันค้างนะฮะแต่ก็เสี่ยงบินทดสอบให้ดูจนได้นะครับสำหรับใครที่ชอบในคอนเทนต์นี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ